อยากดูด เอาให้น้องดูดเอาให้น้องดูด นะบักอันนี้ บักอาเท้า เท่าแก่เหรอคุณนะ สายดูด จูจีจูจี ไฟเจอ อยากดูช้อนแกงไหมเธอเนี่ย เอาให้น้องดูดหนุนน้องอยู่ข้างล่างเอาให้น้องดูด โอ้ดูโอ้ย น่ารักไฟเซอร์บอกหนูก็ตัวเล็กเหมือนกันนะแม่หนูก็อยากดูด ปวด นึกว่าดูดเล่นๆนี่ดูดจริงเลยตัวนี้ เอาให้หมดขวดเลยเหรอเอาให้น้องเอาให้น้องให้น้อง น้องดูดให้น้องดูด ดูนะน้องก็กวนสมน้ำหน้าสลามากวนน้อง สมหน้าหัวมัน เพียเอออุ้ยตัวเท่ากันเลยเนาะไฟเซอร์เนาะเรารุ่นเดียวกันวะติ โหโห เอาไปช่วยบีบให้จะออกเร็วๆ โอ้ยหุ่นอุ้ยดูดจริงจังเลยนะเนี่ยจบจบจบเลยวะสัน
อืม
โอ้โห ข้างล่างก็ดูดจริงจังเหมือนกัน ช่วยกันดูดโอเค วายหล่อประคักแท้ ไฟเซเลอร์เออดูดดูดดูดให้มันไหลลงไปหนูน้องก็ดูดเหมือนกัน สายดูดสายดูด สายเขียว สายดูดเลยลูกเออบักคักแท้นี่นี่น้องมาถาดูดแล้ว เอาดูดดูด
หมดขวดแล้วนะ
หมดขวดจริงๆนี่ดูดจริงๆเลย ช่วยบีบให้ด้วยนี่ บีบพอจ้ะ ตอนเด็กไม่ได้ดูดนะโอ้ยแน่ เออพอแล้วแหละเนาะพอแล้วให้น้องไป ให้น้อง ยังแซ่บอยู่ โอ้ยตอนเด็กเฟอร์ก็ได้กินเหมือนกันแหละ แล้วโตแล้วเราไม่ต้องกินแล้วสูตรเนี้ยมันเปลือง เจ๊บ้าเธอกินอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้น้องไป หมดเขื่อนแล้วบักไฟเซอร์บักหมานี่ หุยหมดแล้ว